เรียบร้อยค่ะทุกคนเต็มถาดเลย ใส่กับส้มผัก ลูกโดด สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเหมยลี่พาแซ่บค่ะมาค่ะทุกคนวันนี้กินเมนูง่ายๆอีกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ ส้มหนังหมูนะคะจากร้านยายกะลอค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกัน มาเป็นกระติกแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ทุกคนมาเป็นถุงแบบนี้เลยกระติกแบบแม่ก้องแก๊งนะคะกระติกใช้งานได้ดีด้วย นี่ใส่ถุงแบบนี้ ไม่ซื้อมาประมาณ200กว่าบาทหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดซื้อมากินเองนะคะ ห่อถุง กี่ชั้นเนี่ย เดี๋ยวเอาข้าวออกก่อน มาแบบนี้เลยพี่น้อง โอ้2 ชั้น อ่ะ เทแล้วนะ เทบนผักดอง ทำไมมาแบบเนี้ย ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ <laughs> เพราะว่าไว้ในตู้เย็นเนาะมันก็จับไขมันเป็นก้อน แยกถุงส้มผักมาให้ต่างหากค่ะ เดี๋ยวเทไปพร้อมเลย เทข้างบนเลยนะคะ ส้มผักก็จะเป็น กะหล่ำปีค่ะพี่น้อง เลอะมือสุดๆลูกโดดไป น่ากินมากพี่น้อง ขออนุญาตล้างมือก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนเต็มถาดเลยค่ะ น่ากินมาก กลิ่นหอม อ่ะเดี๋ยวจะกินกับแจ่วปลาร้านะคะของเหมยเอง อันนี้น่าจะเป็น แจ่วปลาร้า แมงดาจะอีกอันหนึ่งนะคะ ใส่น้ำ คลุกคลิกค่ะพี่น้อง มา ผักอยู่ด้านข้าง แซ่บน้ำกัน ชิมคำหนึ่งโอ้มีแต่ชิ้นใหญ่ๆเลย ใส่กับส้มผัก กินเปล่าๆก็ได้ด้วยจ้ะกัดลูกโดดเนาะข้าวเหนียว ทางบ้านเหมยขออภัยด้วย <laughs> บางคนคอมเมนต์ว่ากินกับข้าวสวยไม่เข้าไม่กินข้าวเหนียวนะคะกินข้าวสวย รสชาติเปรี้ยวค่ะพี่น้อง เปรี้ยวนำเลย จมูกเขาชิ้นใหญ่มาก ดูสิ จะหาชิ้นเล็กๆกิน มีชิ้นใหญ่ เขาก็จะมีส้มผักมาให้ด้วย อันด้านล่างนี่คือส้มผักมือด้วยจ้ะ นี่ใส่แบบนี้เลยค่ะ ลูกโดด ใช้ได้ครับน้อง อร่อย ถ้าลดความเปรี้ยวอีกนิดหนึ่ง ถูกใจเลยพี่น้อง แต่ถ้าคนที่ชอบกินเปรี้ยวเนาะ เขาก็ชอบด้วยจ้ะแต่ว่าเหมือนเนี่ยจะไม่ค่อยกินเปรี้ยวเกินนะคะถ้าเป็นส้มเนาะ รสเปรี้ยวนิดนึงก็ แซ่บเลย มันกรึบๆแบบพี่น้อง อันนี้เป็นส้มหนังหมูนะคะไม่ใช่ของวัวด้วยจ้ะหมู ใช้มือแล้ว ตอนใหญ่มาก เด้งๆ ต้องกัดลูกโดดตามนะพี่น้อง อร่อย ส้มผักเหมยอยู่ข้างล่าง บีบน้ำออก ไม่เปรี้ยวเกินนะคะ หนึ่งกระปุกคือได้เยอะมากพี่น้อง กินพรุ่งนี้ น่าจะเปรี้ยวมาก ก็เลยต้อง รีบกินค่ะพี่น้อง ซื้อมานี่คือต้องรีบกินเลยนะคะ ใช้มือแล้วล่าสุด ที่เป็นส่วนหนังแซ่บ กินแบบนี้ต้องกินผักตามนะคะ มีผักตาม โดด ใครถนัดข้าวเหนียวก็กินข้าวเหนียวนะคะ ไม่ถนัดข้าวสวยเนาะ ใส่เจียวปลาร้าแห้งแซ่บจ้ะ หนังไม่เหนียว อร่อย ส้มผักกระหล่ำจะกรอบ เปรี้ยว แซ่บค่ะพี่น้อง ข้าวเช้าเนาะ มีแต่ตอนใหญ่ด้วย ลูกโดดใหญ่มาก คุยเอาส้มผัก ลืมบอกพี่น้องด้วยจ้ะ ว่ามันสุกแล้วนะ ส้มหมูเนี่ยเขาทำมาแบบสุกแล้วค่ะ ที่ติดหนังจะกรุบมาก อร่อย แซ่บค่ะพี่น้อง เมนูเจริญอาหารเนาะง่ายๆ
ยัดแบบยัดไม่เข้าเลยอ่ะฟิล์ม สองตัวแล้วอ่ะ
ดี อร่อย มากินแห้งคู่กับต้มผักแห้งแซ่บ เผ็ดครับพี่น้อง ใส่ลูกโดด ไม่มีลูกโดดก็บ่ได้ด้วยจ้ะ มันเยอะจริงๆทุกคน หนึ่งกระปุก ใส่มาหนึ่งกระปุก แต่ว่าอยู่ข้างในถุงเนาะ กันหกเลอะ มันเยอะมากนะทุกคน ภายในคลิปเหมยกินไม่หมดจริงๆนะ อ่ะกินเพื่อให้รู้นะคะพี่น้อง ใครสนใจก็สั่งซื้อในแอป TikTok นะคะ ทางเพจไม่มีขายนะคะ หรือว่ามีนะแต่เหมยไม่รู้อะ สั่งมาอีกเพจหนึ่งนะก็สั่งมาจาก TikTok ผู้ใดสนใจก็ ลองไปชิมดูนะคะพี่น้อง แต่บอกไว้ก่อนนะว่ามีรสชาติเปรี้ยวกว่าปกติ ถ้าไม่อยากเปรี้ยวก็คั้นเอาน้ำออกก่อนเนาะพี่น้องอ่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้เหมยลี่พาแซ่บด้วยนะคะ ผู้ใดสนใจเนาะ น้ำพริกปลาร้า กระเทียมโทนของเหมยลี่นะคะกบยัดไส้นะคะเส้นขนมจีนแห้ง สั่งได้ทางแชทเลยนะคะอันเนี้ยเดี๋ยวจะมีน้องแอดมินคอยตอบค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ